ขณะนี้เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้แดดจ้านะครับ แดดจ้าแล้วก็มีเมฆบางส่วนเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ปั๊มน้ำ submerse นะครับ ดูดน้ำบาดาลขึ้นมานะครับ เคยใช้ปั๊ม หนึ่งแรงนะครับ ตอนนี้ปั๊มบาดาล น้ำที่ได้นะครับ เนี่ยครับ จะบอกว่าน้ำที่ได้นะครับ ข้อดีของการใช้ submerse ในการรดน้ำต้นไม้นะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้น้ำผิวดินก็คือเราสามารถรดน้ำช่วงเวลาไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าน้ำที่ออกมาจากใต้ดิน จะยังเย็นอยู่นะครับในนี้ไม่ร้อนนะครับ ถ้าเป็นน้ำจากผิวดินตอนเที่ยงอย่างเงี้ย ร้อนแน่นอนนะครับ ส่วน เนี่ยครับ ข้อดีของการใช้ submerse นะครับ ดูดน้ำบาดาลกรณีที่ น้ำใต้ดินเป็นน้ำจืดนะครับ ไม่ใช่น้ำเค็ม นะครับ สามารถรดน้ำต้นไม้ได้เลยนะครับสูบขึ้นมาแล้วก็รดน้ำได้เลยนะครับ เพราะน้ำเนี่ยเย็นนะครับ สบายนะครับ เนี่ยครับ ข้อดีนะครับ สำหรับใครที่ กำลังคิดจะทำระบบน้ำนะครับ บอกได้เลยนะครับ ถ้าน้ำของคุณมีค่า pH เป็นกลางสามารถรดน้ำต้นไม้ได้เลย หลังจากสูบขึ้นจากบาดาลไม่ต้องทำบ่อพักน้ำนะครับ สูบตรงอัดเข้ามาในสวนนะครับ แล้วก็ทำระบบน้ำรดน้ำให้ ได้ทุกเวลานะครับ ตอนไหน ถ้าเผื่อดินเราแห้งนะครับ ตอนเที่ยงอย่างเงี้ยครับ เรามาเห็น เราก็สามารถเปิดน้ำแล้วก็รดได้เลยนะครับ เนี่ยน้ำเย็นนะครับ มันดูดขึ้นมาจากใต้ผิวดินนะครับ เป็นน้ำบาดาลนะครับ เนี่ย โอเคเลยนะครับ ทุกท่าน ถ้าเผื่อว่า ยังไงก็ ขอแชร์เป็นไอเดียนะครับ ให้ทุกท่านได้ ครับ เป็นไอเดียอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผมก็ว่าการ ใช้ปั๊มน้ำบาดาลสูบบาดาลขึ้นมานี่ ตอนกลางวันมันจะร้อนหรือเปล่านะครับกำลังคิดอยู่ พอผมมาทดสอบเองนะครับ เมื่อตอน เนี่ยครับประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ยครับ หลังจากเรา อ่ามันจะร้อนอยู่แค่ช่วงแรกๆนะครับ ที่ว่า อ่ามันจะค้างมาจากสายนะครับ จากสายที่เราตากแดดนะครับ น้ำที่มันค้างสายพอ พอน้ำโดนดันออกมาสักระยะหนึ่งนะครับ มันจะเย็นแล้วนะครับ ครับ ยังไงก็ถือว่าเป็นการแชร์ไอเดีย ให้ทุกท่านได้ รับทราบนะครับ เผื่อเป็นไอเดียในการทำระบบน้ำในสวนต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาชีพแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ